สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่คุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุบอกว่าวันนี้มีความคืบหน้าในทางออกที่ตนได้เสนอไว้ตอนที่ดีเบตมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับคุณปิยบุตรเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ โดยระหว่างดีเบตตนได้ย้ำหลายรอบถึงทางออกตลอดรายการว่า สถานการณ์อย่างนี้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ควรแก้ไขอย่างยิ่งโดยมีวิธีทำให้ชัดเจนได้ว่ากรณีใดเข้าข่ายผิดหรือไม่ผิดกฎหมายซึ่งเคยปฏิบัติกันมาแล้วด้วยคือการตั้งกรรมการกลั่นกรองคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถ้ากรณีไหนมีแนวปฏิบัติว่าไม่เข้าข่ายก็ปล่อยเลยอันไหนชัดเจนว่าเข้าข่ายก็ดำเนินคดีไปนั้นล่าสุดเนี่ยนะครับเรื่องนี้ปรากฏว่านายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ปัจจุบันนั้นเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ ที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นการหลบหนีคดีด้วยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโดนคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่า คุณอรรถวิชช์จากพรรคกล้าเอาเรื่องที่รัฐบาลตั้งกรรมการชุดหนึ่งเพื่อกลั่นกรองผู้ต้องหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก่อนตัดสินใจฟ้องหรือไม่มาโฆษณาเสียใหญ่โตบอกตรงๆว่าเสียเวลาเปล่าครับคณะกรรมการแบบที่ว่านี้มีตั้งแต่สมัยอภิสิทธิ์เป็นนายกก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมา นายสมศักดิ์เนี่ยยังบอกต่อนะครับบอกว่าความจริงเนี่ยคุณอรรถวิชช์และใครต่อใครในพรรคกล้าหรือว่าประชาธิปัตย์เนี่ยควรตระหนักว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนี้ที่แก้ให้เข้มข้นขึ้นเกิดขึ้นหลังการโค่นอำนาจพรรคประชาธิปัตย์มีขึ้นเพื่อปกป้องสิ่งที่ไม่ชอบธรรมสมควรยกเลิกเสียแบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นยกเลิกไปแล้วแล้วก็บอกต่อนะครับบอกว่าคุณอรรถวิชช์และใครต่อใครในพรรคกล้านั้นเนี่ย รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์สมควรฟังและคิดให้ดีถึงสิ่งที่คุณกสิทธิ์ ภิรมย์พูดไว้เมื่อสิบปีก่อนและทำตัวให้สมกับชื่อพรรคของตน นี่ฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายคนหลายฝ่ายนั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับหลังจากที่ทางด้าน ในส่วนของคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนั้นออกมาเปิดเผยเพราะว่า เรื่องของการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นเชื่อว่าคนไทยนั้นไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่นั้นก็คือไม่เอาด้วยนะครับแต่ว่าการที่ตั้งคณะกรรมการนั้นมาตรวจสอบว่าคดีใดเข้าข่ายผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยตามตัวบทกฎหมายนั้นก็ควรที่จะดำเนินคดีกับผู้นั้นอย่างเด็ดขาดนะครับแต่ว่าคดีใดนั้นที่ไม่เข้าข่ายก็จะต้องไม่ดำเนินคดีกับผู้นั้นก็คือว่าต้องปล่อยผู้นั้นออกไปนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นเนี่ยครับกวาดจับทุกคนในคดีดังกล่าวไปเสียหมดนะครับเรื่องของการตั้งคณะกรรมการนั้นก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งในการกลั่นกรองนะครับว่าผู้กระทำนั้นหรือว่าผู้ที่ตกเป็นจำเลยนั้นผิดจริงหรือไม่ผิดจริงอย่างไรดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับหลังจากที่คุณอรรถวิชช์ออกมาบอกเนี่ยหลายคนหลายฝ่ายนั้นก็ตอบรับกับเรื่องนี้แต่ว่านี่แหละครับสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนั้นไม่เห็นด้วยครับ